ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาและผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะสำหรับบทเรียนเนี่ยรายวิชาของการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของการโฆษณานะคะก็มาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งเนื้อหาในบทนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสรรค์งานโฆษณานั่นเองนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของความรู้ทั่วไปนะคะแล้วก็สื่อโฆษณาประเภทต่างๆรวมถึงการประเมินและเลือกสื่อและเลือกสื่อนะคะว่าสื่อแต่ละประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะคะเราก็จะมาดูกันว่าการสร้างสรรค์งานโฆษณาเนี่ยมีประเด็นอย่างไรหรือมีประเด็นใดที่เราจะต้องพิจารณากันบ้างนะคะ สำหรับ ในหัวข้อที่ที่สี่นี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อของการสร้างสรรค์งานโฆษณา นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหัวข้อในการบรรยายนะคะสำหรับเรื่องของการสร้างสรรค์งานโฆษณามีหัวข้อใดบ้างนะคะ หัวข้อแรกนะคะที่จะบรรยายก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์งานโฆษณานะคะหัวข้อที่สองคือ ที่มาของประเด็นงานโฆษณาว่าการสร้างงานโฆษณาเนี่ยเราสามารถที่จะไปนำประเด็นมาคิดงานโฆษณาเนี่ยเเราจะไปนำประเด็นใดมาสร้างเป็นงานโฆษณาได้บ้างนะคะประเด็นที่สามคือข้อควรพิจารณาในการสร้างสรรค์งานโฆษณานะคะ บ่อยครั้งนะคะที่เกิดความขัดแย้งกันระหว่างครีเอทีฟผู้สร้างสรรค์งานโฆษณากับบริษัทนะคะเพราะว่ามองกันไปคนละด้านครีเอทีฟก็จะมองในเรื่องของความสร้างสรรค์นะคะอยากจะสร้างงานโฆษณาออกมาให้ให้ดีให้มีความคิดสร้างสรรค์ให้มีความอลังการแต่ว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยนะคะลูกค้าของเอเจนซี่เนี่ยก็จะมองว่าอยากจะให้สินค้าของตัวเองเนี่ยขายได้มากกว่าเพราะฉะนั้นมันมักจะเป็นการขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นเราก็จะนำเสนอว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนักโฆษณาเนี่ยควรจะพิจารณาอะไรบ้างในการที่จะสร้างสรรค์งานโฆษณาขึ้นมานะคะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือ งานโฆษณาอย่างไรที่จะถือว่าเป็นงานโฆษณาที่มีประสิทธิภาพนะคะทั้งหมดก็สี่หัวข้อด้วยกันนะคะเราก็จะมาเข้าสู่หัวข้อแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือหัวข้อการสร้างสรรค์งานโฆษณานะคะ มีคำกล่าวนะคะว่า งานโฆษณาทุกชิ้นที่เราเห็นหรือว่าได้ยินได้ฟังกันมาเนี่ยนะคะล้วนเกิดมาจากความคิดสร้างสรรค์ทั้งสิ้นนะคะถ้าไม่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยงานโฆษณาก็คงไม่เกิดนะคะแต่ว่าอุปสรรคหลักๆของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็คือความกลัว กลัวว่า สิ่งที่เราคิดออกมาเนี่ยจะผิดหรือว่าไม่ถูกต้องนอกจากความกลัวแล้วเนี่ยก็ยังมีความอายนะคะคืออายว่าความคิดที่คิดออกมาเนี่ยจะไม่เข้าท่า เพราะนั้นการที่จะเป็นนักสร้างสรรค์งานโฆษณาที่ดีได้หรือว่าเป็นนักผลิตงานโฆษณาที่ดีได้เนี่ยก็จะต้องตัดประเด็นในเรื่องของความกลัวหรือว่าความอายออกไปนะคะไม่อย่างนั้นแล้วความคิดสร้างสรรค์ก็จะไม่เกิดนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนที่อยากจะเป็น ครีเอทีฟงานโฆษณาหรือว่าผู้สร้างสรรค์งานโฆษณานะคะก็ต้องพยายามขจัดอุปสรรคดังกล่าวก็คือความกลัวกับความอายออกนะคะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยากที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ หัวใจของการคิดงานโฆษณาเนี่ยมีหัวใจหลักๆอยู่สองประการเท่านั้นเองนะคะประการแรกก็คือกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนอันนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องมองให้ออกว่ากลุ่มเป้าหมายของงานโฆษณาของเราคือใคร เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดไม่ชัดเจนเนี่ยถึงแม้คนดูงานโฆษณาของเราทุกคนจะชอบ แต่ถ้าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย มันก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้เข้าบริษัท มันก็ไม่ก่อให้เกิดความชอบซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจซื้อในที่สุดนะคะ เพราะนั้นแล้วก็เป็นการลงทุนที่สูญเปล่า เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องมองให้ออกก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะคะ แล้วเราต้องการให้กลุ่มเป้าหมายของเรานั้นเนี่ยรู้สึกอย่างไร อยากให้เขาคิดอย่างไรและเราอยากให้เขาทำอะไร เพราะฉะนั้นขั้นแรกของการทำงานโฆษณาสำคัญมากๆเลยคือเราต้องมองกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะมอง target ของเราให้ออก กับประการที่สองคือเมื่อมองกลุ่มเป้าหมายออกแล้วเนี่ย เราจะกำหนดประเด็นหรือสิ่งที่จะนำเสนอไปยังกลุ่มเป้าหมายอย่างไรนะคะ ซึ่งประเด็นที่เราจะนำเสนอหรือว่า message ที่เราจะนำเสนอไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เราหรือว่าเราจะสื่อสารไปยังเขาเนี่ย เราจะโน้มน้าวอะไรเขา นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามองกลุ่มเป้าหมายออกเราจะกำหนดประเด็นได้ง่าย และเราจะสามารถโน้มน้าวใจเขาได้แต่ถ้าเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายไม่ชัดเจนเราจะกำหนด message ไม่ถูกต้องแล้วเราก็จะไม่สามารถโน้มน้าวใจกลุ่มเป้าหมายได้ สิ่งที่เรียกว่าการซื้อสินค้าก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ที่นักโฆษณาเนี่ยเขาคิดงานโฆษณาจากไหนเขาไปเอาไอเดียหรือไปเอาประเด็นที่มาจากไหนกันนะคะหลักๆแล้วเนี่ยที่มาของประเด็นในงานโฆษณาเนี่ยจะมาจากสี่ประเด็นหลักๆนี้นะคะประเด็นแรกคือความจริงใกล้ตัวคือสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้ๆตัวสิ่งที่พบเห็นได้ในปัจจุบันนี้สิ่งที่เป็นเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ อันนั้นคือความจริงใกล้ตัว อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเกินจริง นั่นคือสิ่งที่ไม่มีความเป็นไปได้เลยในปัจจุบันนี้ เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ การที่เรานำเรื่องเกินจริงมาทำโฆษณา ก็จะทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจ เกิดความอลังการขึ้นนะคะ ในขณะที่ประเด็นของความจริงใกล้ตัว ก็จะทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย เนื่องจากว่าไม่ได้มีความซับซ้อน กลุ่มเป้าหมายดูแล้วเข้าใจ เนื่องจากเป็นความจริงใกล้ตัวนั่นเองนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่นักโฆษณามักจะนำมาใช้ในงานโฆษณาคือการมองมุมกลับ การมองมุมกลับน่าสนใจมากนะคะ คือมองสิ่งที่เป็นไปแล้วคิดว่าถ้าไม่ใช่จะเป็นอย่างไรนะคะ เช่น นำ นำเสนอในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริง เช่น เพศหญิงคือเพศที่อ่อนแอ เป็นเพศที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ แต่ถ้านำเสนอในมุมกลับเป็นเพศหญิงเป็นเพศที่เข้มแข็ง และสามารถช่วยเหลือผู้ชายได้ การนำเสนอในลักษณะนี้ค่ะคือการมองมุมกลับ คือการมองสิ่งที่เป็นอยู่ที่มันเกิดขึ้น แต่นำแต่พยายามคิดกลับว่าแล้วถ้าไม่เป็นแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะทำให้งานโฆษณามีความต่าง มีความน่าสนใจมากขึ้น กับประเด็นสุดท้ายซึ่งเป็นประเด็นที่ที่ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ สร้างความสนุกสนานหรือว่าสร้างความ รื่นเริงบันเทิงใจให้กับผู้ รับสารแล้วก็ทำให้ไม่เครียดนะคะ ซึ่งซึ่งก็เป็นประเด็นหนึ่งที่หลายๆบริษัทเนี่ยชอบนำเสนอกันนี่คือประเด็นในเรื่องของความตลกขบขันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆที่นำมาใช้ในงานโฆษณาก็จะมีประมาณสี่ประเด็นนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจในแต่ละประเด็นกันเลยนะคะ อย่างประเด็นในเรื่องของความจริงใกล้ตัวนะคะ ก็คือประเด็นที่ นำสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆรอบๆตัวมานำเสนอนะคะ จะขอนำเสนอตัวอย่างของงานโฆษณานะคะที่นำเสนอจากเรื่องของความจริงใกล้ตัวนะคะ เป็นตัวอย่างงานโฆษณาของธนาคารนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต เปิดงานโฆษณาชิ้นนี้ให้ดูนะคะ นะคะ ว่าเป็นความจริงใกล้ตัวอย่างไรนะคะ ค่ะ ก็จะขอนำเสนอตัวอย่างนะคะของประเด็นความจริงใกล้ตัวนะคะ คือการนำสิ่งที่ความจริงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะ มาผลิตเป็นงานโฆษณานะคะ ลองดูตัวอย่างงานโฆษณาชิ้นนี้นะคะ
รอด้วยครับ ขอบคุณครับ สิ่งที่มีค่าที่สุด อยู่ข้างใน หนึ่งศตวรรษน้ำใจ หนึ่งร้อยปีธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะจากโฆษณานี้นะคะนักศึกษาจะเห็นได้ว่าในความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยอันดับแรกก็คือคนค่อนข้างที่จะมีชีวิตอยู่อย่างเร่งรีบนะคะแล้วก็การมีน้ำใจให้กันค่อนข้างน้อยและประเด็นที่สองที่เราจะพบเห็นได้เลยในความจริงใกล้ๆตัวเลยนี่ก็คือคนที่แต่งตัวดีเนี่ยมักจะ ถูกคิดว่าเป็นคนดีอยู่เสมอ นะคะก็คือการมองคนจากรูปลักษณ์ภายนอกเพราะฉะนั้นท่านโฆษณานี้เนี่ยก็คือเลือกเอาความจริงใกล้ตัวที่มันเกิดขึ้นมานำเสนอ แล้วพอผู้บริโภคได้รับชม หรือว่าผู้รับสารได้รับชมชมโฆษณานี้เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงแล้วก็ทำความเข้าใจโฆษณานี้ได้ง่ายเนื่องจากว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจริงและเขาก็รับรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องของความจริงใกล้ตัวเนี่ยจึงเป็นประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมในการนำมาใส่ในงานโฆษณานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโฆษณาอีกโฆษณาหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นความจริงใกล้ตัวเช่นเดียวกันซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้จริงๆในปัจจุบันนะคะ
ปุยฝ้าย คือความมหัศจรรย์แรกในชีวิตผม วันแรกที่เห็นเธอ ผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะรัก และดูแลเธอตลอดไป
ใจเย็นๆนะ พ่อ หนูขอโทษ หนูขอโทษ
พ่อรักลูก พ่อจะรักลูกของลูกด้วย ผม ยังไม่เคยลืมส สัญญาในวันนั้น
ไทยประกันชีวิต ดูแลคุณตลอดไป
ค่ะและนี่ก็เป็นประเด็นในเรื่องของความจริงใกล้ตัวนะคะซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนะคะในการนำมาใส่ในงานโฆษณานะคะเนื่องจากว่าทำความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงในประเด็นเหล่านี้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ที่นักโฆษณาเนี่ยมักจะนำมาใช้ในงานโฆษณาคือเรื่องเกินจริงนะคะก็คือการที่เรามองประเด็นในการนำเสนอเนี่ยอย่างไร้ขีดจำกัดคือไม่สามารถเป็นจริงได้เลยนะคะในโลกของความเป็นจริงตัวอย่างเช่นงานโฆษณา Print Ad นะคะหรือว่าโฆษณาในสื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาเครื่องเสียง Pioneer อย่างในตัวอย่างนี้นะคะจะเห็นว่าจะมีรถสองคันเนี่ยนะคะพลิกนะคะ ตะแคงอยู่ด้านข้างรถคันหนึ่งซึ่งรถคันนี้เนี่ยใช้เครื่องเสียงของ Pioneer ก็เป็นการนำเสนอว่าความแรงของเครื่องเสียงเนี่ยทำให้รถที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยสามารถที่จะกระเด็นได้เลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีทางที่จะเป็นเป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นการตอกย้ำถึงความแรงของเครื่องเสียงการนำเสนอในลักษณะนี้คือการนำเสนอในประเด็นเรื่องเกินจริงนะคะซึ่งจะทำให้การรับรู้ของผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างที่จะรับรู้ได้ง่ายแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะสำหรับงานโฆษณาประเภทนี้นะคะ มีตัวอย่างงานโฆษณาเกินจริงอีกเรื่องหนึ่งนะคะลองมาให้ชมกัน
Change your copy paper. Double A, double quality paper.
ค่ะเป็นโฆษณานะคะกระดาษ Double A นะคะซึ่งเป็นการใช้แอนิเมชันนะคะการใช้ ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในในในความเป็นจริงนะคะแต่ว่าก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความตื่นตาตื่นใจแล้วก็ดึงดูดใจได้เป็นอย่างดีนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจแล้วก็เอ่อเป็นประเด็นที่นำมาใช้ในงานโฆษณาบ่อยเช่นเดียวกันก็คือประเด็นในเรื่องของการมองมุมกลับ ก็คือ การที่นักโฆษณาเนี่ยจะตั้งต้นความคิดจากความเป็นจริงนะคะแล้วก็มองให้เห็นอีกด้านหนึ่งนะคะซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นในด้านนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นการโฆษณาของกระดาษนะคะกระดาษชำระยี่ห้อสกอตนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในความในการรับรู้ของผู้บริโภคเราจะรับรู้ว่ากระต่ายเนี่ยมีขนที่นุ่มนะคะแต่ว่าในโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยเขามองว่าถ้ากระต่ายขนไม่นุ่มล่ะ นะคะมีขนที่แข็งเหมือนเม่นจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็นำมาเปรียบเทียบกับกระดาษที่เรามองดูว่ามันนุ่มแต่บางบางแบรนด์หรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะมองดูเหมือนนุ่มแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้นุ่มแบบนั้นก็ได้เพราะนั้นเวลาผู้บริโภคหรือว่าผู้รับสารมองเห็นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจหรือว่าดึงดูดใจได้มากกว่าที่เราจะนำเสนอว่ากระต่ายมีขน หนานุ่มธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็นำมาใช้ในงานโฆษณาค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่ที่ที่น่าสนใจแล้วก็นำมาใช้ในงานโฆษณาบ่อยมากเลยนะคะก็คือ การมองอย่างตลกขบขันนะคะวิธีการคิดนะคะงานโฆษณาลักษณะนี้เนี่ยนักโฆษณาก็จะพยายามคิด นะคะให้ผู้รับสารเนี่ย ไม่ซีเรียสนะคะดูแล้วขำนะคะตัวอย่างเช่นโฆษณาของ Axe นะคะที่เป็นโฆษณานิตยสารหรือว่า Print Ad ใน ในชิ้นนี้นะคะดูแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกขบขันนะคะแล้วก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะไม่ซีเรียสนะคะ อันนี้เป็นโฆษณาที่ลิฟต์นะคะโฆษณาที่ลิฟต์ก็คือเป็นโฆษณา ในเรื่องของ การดูแลเส้นผมนะคะเพื่อไม่ให้ผมหลุดร่วงนะคะก็จะเป็นงานโฆษณาที่ติดอยู่ที่ลิฟต์พอลิฟต์แยกออกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยหัวล้านเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากหัวล้านให้ติดต่อไปที่เบอร์นี้อันนี้คือลักษณะของการนำเสนอแบบตลกขบขันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคิดหรือการได้มาซึ่งประเด็นในการนำเสนองานโฆษณาเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่สี่ประการด้วยกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครเราอยากจะโน้มน้าวเข้าไปในทางไหนเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยกำหนดสิ่งที่เราจะนำเสนอไปยังเขานะคะโดยเราดูว่าเราจะใช้วิธีการใดในสี่วิธีนี้นะคะซึ่งก็น่าสนใจทุกๆวิธีเลยนะคะ ทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะคะแล้วก็อยากที่จะฝากไว้ก็คือว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยวัตถุประสงค์ของการโฆษณาเนี่ยนะคะ หลักๆแล้วก็คือ การโฆษณาเนี่ย จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด ซึ่งหน้าที่หลักของการตลาดเนี่ยก็คือการ สร้างผลกำไรอันเนื่องมาจากยอดขาย เพราะฉะนั้นงานโฆษณาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสุนทรียะอย่างไร มีความสวยงามของภาพอย่างไรมีความสนุกสนานในเรื่องของดนตรีประกอบอย่างไร แต่ก็อย่าลืมว่างานโฆษณาคือ มีวัตถุประสงค์ทางการตลาดเนี่ยเป็นกรอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อยอดขายเพื่อป้องกันส่วนของตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการสร้างโฆษณาให้สวยงามและเปี่ยมด้วยสุนทรียะเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ก็อย่าลืมว่า สิ่งที่สวยงามหรือสุนทรียะนั้นจะต้องนำมาซึ่งวัตถุประสงค์ทางการตลาดที่ตั้งไว้ด้วย เพราะฉะนั้นทั้งสองทั้งสองสิ่งเนี่ยควรจะไปคู่กัน ทั้งความสวยงาม ความมีศิลปะ ความสนุกสนานนะคะ กับวัตถุประสงค์ทางการตลาดควรจะไปในทิศทางเดียวกัน ควรจะไม่ขัดแย้งกัน หรือพุ่งไปในด้านใดด้านหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะคะ ในเวลาที่นักโฆษณาเนี่ยจะผลิตงานโฆษณา สิ่งที่นักโฆษณาควรจะพิจารณานะคะ หลักๆเลยเนี่ยอันดับแรกก็คือ วัตถุประสงค์ทางการตลาด หรือว่าแผนงานการตลาดที่กำหนดไว้เนี่ยกำหนดไว้ว่าอย่างไร ประการที่สองก็คือกลวิธีทางการตลาดที่กำหนดไว้เนี่ยมีกลวิธีอย่างไรบ้าง ประการที่สามก็คือ โฆษณาที่จะสร้างขึ้นเนี่ยจะไปสอดคล้อง หรือว่าจะไปตอบสนองต่อยุทธวิธีนั้นได้อย่างไรนะคะเพื่อให้สิ่งที่กำหนดไว้เนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ นะคะ มีคำกล่าวที่ว่าการทำโฆษณาที่ดีเนี่ยนะคะจะต้องเริ่มต้นที่คน คนนี้ก็หมายถึงว่าผู้ผลิตงานโฆษณานั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าประการแรกเลยเนี่ยคนที่ทำโฆษณาเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดก็คือผู้บริโภคเป็นอย่างดีนะคะ คือต้องเข้าใจผู้บริโภคว่าผู้บริโภคคือใครอยู่ที่ไหนต้องการอะไร เราถึงจะสื่อสารไปยังเขาได้ถูกต้องและสามารถโน้มน้าวใจเขาได้นะคะ ประการที่สองคือคนทำโฆษณาต้องเข้าใจหน้าที่ของโฆษณาว่าจริงๆแล้วโฆษณาเป็นหน้าที่หนึ่งที่จะ support หน้าที่งานทางด้านการตลาดนะคะ ประการที่สามคือคนทำโฆษณาต้องมีจินตนาการนะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะและต้องไม่กลัวแล้วก็ไม่อายว่าความคิดหรือความคิดสร้างสรรค์นั้นจะเป็นสิ่งที่ผิดนะคะเพราะว่าถ้ามีกรอบในเรื่องของความกลัวและความอายเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ก็จะไม่เกิดนะคะ ประการที่สี่คือคนทำโฆษณาต้องรักในงานที่ตัวเองทำนะคะ ประการที่ห้านะคะจะต้องมีความกล้านะคะในการทำสิ่งใหม่ๆ คนทำโฆษณาต้องฟังเสียงของผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังเสียงของลูกค้า นะคะลูกค้านี่หมายถึงว่าคนที่มาจ้างให้บริษัทโฆษณาหรือเอเจนซี่โฆษณาผลิตงานโฆษณานะคะ ประการสุดท้ายเลยนะคะก็คือคนทำโฆษณาต้องไม่ถูกไม่ดูถูกนะคะเหมือนกับว่าไม่ถูก ฝ่ายอื่นตำหนิว่าไร้รสนิยมแล้วก็ไร้ความสามารถนะคะคือต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเเราเป็นคนที่มีรสนิยมแล้วก็มีความสามารถในการผลิตงานโฆษณาได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์ของบริษัทด้วยนะคะ เมื่อคนทำโฆษณามีความพร้อมงานโฆษณาก็ออกมาดีก็ออกมามีความยิ่งใหญ่นะคะ ทีนี้ในวงการโฆษณาเนี่ยเขาจะมองงานโฆษณาลักษณะไหนว่าเป็นงานโฆษณาที่ยิ่งใหญ่นะคะ งานโฆษณาที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็คืองานโฆษณาที่มีความคิดริเริ่มนะคะ แล้วก็สามารถสร้างยอดขายให้กับกิจการได้นะคะคือสามารถสร้างยอดขายได้นะคะไม่ใช่ว่ามีความคิดสร้างสรรค์เพียงอย่างเดียวนะคะแต่ไม่สามารถที่จะ บรรลุวัตถุประสงค์ทางการตลาดได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นงานโฆษณาที่ไม่ ไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์เท่าไหร่นักนะคะ ประการที่สามคือสร้างภาพพจน์ที่ดีได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ประการที่สี่ก็คือผู้บริโภคมีความสุขใจแล้วก็ใช้สินค้าได้อย่างภาคภูมิใจ ประการที่ห้านะคะก็คืองานโฆษณาที่ยกย่องและให้เกียรติผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย นะคะเนื่องจากว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นหัวใจหลักในการคิดงานโฆษณานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ดูถูกกลุ่มเป้าหมายคือไม่ทำให้กลุ่มเป้าหมายดูโฆษณาแล้วรู้สึกเอ่อรู้สึกละอายหรือว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในการใช้สินค้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องทำให้ผู้ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายดูโฆษณาแล้วมีความภาคภูมิใจนะคะ ลักษณะงานโฆษณาที่มีประสิทธิภาพนะคะจะมีลักษณะอย่างไรนะคะลักษณะงานโฆษณาที่มีประสิทธิภาพอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือจะต้องมีเอกลักษณ์ในการนำเสนอนะคะมีความคิดที่ไม่ซ้ำใครไม่ลอกเลียนแบบใครแล้วก็มีความสำคัญในสายตาของผู้บริโภคนะคะ การทำโฆษณาเนี่ยนะคะควรจะพิจารณางบประมาณนะคะคือใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมมีคุณภาพนะคะคือโดยรวมแล้วไม่ว่างานโฆษณาคุณจะใช้พรีเซนเตอร์แบบไหนมีการ ทำดนตรีหรือมีการสร้างงานคุณภาพอย่างไรก็ควรจะอยู่ภายใต้กรอบของงบประมาณนะคะไม่ควรจะทำให้งบประมาณเนี่ยบานปลายมากนักนะคะ แล้วก็ โฆษณาที่มีประสิทธิภาพเนี่ยผู้สร้างสรรค์จะต้องมีหัวใจที่มุ่งมั่นนะคะในการที่จะสร้างยอดขายให้กับบริษัทนะคะ ประการถัดมาก็คือจะต้องมีลักษณะทางจิตวิทยา นะคะ สุดท้ายนะคะเราจะขอสรุปไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า โฆษณาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะมีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะมีไอเดียในการนำเสนออย่างไรเนี่ยหลักๆแล้วนะคะโฆษณาควรจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า key frame key frame ก็คือมีภาพเด็ดอันน่าประทับใจคือดูแล้วเนี่ย ผู้บริโภคหรือว่าผู้รับสารเนี่ยประทับใจนะคะ จดจำเนื้อหาในโฆษณาได้นะคะแล้วก็มี key phrase หรือ phrase ที่แปลว่าวลีนะคะคือมีคำเด่นประทับใจที่ที่ลูกค้าจดจำได้อะค่ะที่ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายจดจำได้ ซึ่งไอ้ซึ่ง key frame แล้วก็ key phrase เนี่ยนะคะจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคลิกลักษณะคุณภาพและผลประโยชน์ของตราสินค้านะคะซึ่งจะนำไปสู่การจดจำในตราสินค้าได้ แล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยเป็นที่พูดถึงและกล่าวขวัญอยู่เสมอ ซึ่งจะนำไปสู่การทำให้สินค้าเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้บริโภคในที่สุด ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราสามารถทำให้สินค้าของเราเนี่ยไปอยู่ในหัวใจของผู้บริโภคได้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความจงรักภักดีในตราสินค้านะคะ ซื้อและเป็นลูกค้าของ ของเราของของบริษัทโดยตลอดนะคะ ไม่เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่น ซึ่งก็ทำให้กิจการมีผลกำไรตามมาในที่สุด ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขอไฮไลท์ไว้ที่สองคำนี้เลยนะคะ ก็คือคำว่าภาพเด็ดอันประทับใจหรือว่า key frame นะคะ คือเป็นภาพในโฆษณาที่ลูกค้าเนี่ยประทับใจและจดจำได้ แล้วก็ key phrase ก็คือคำหรือวลีเด็ดๆที่ลูกค้าจะสามารถจดจำได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักโฆษณาที่จะสร้างสรรค์งานโฆษณาเนี่ยไม่ว่าคุณจะคิดประเด็นนะคะ มาจากประเด็นใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของเรื่องจริงใกล้ตัวนะคะ เรื่องเรื่องเกินจริงนะคะ การมองในมุมกลับนะคะ แล้วก็การคิดอย่างตลกขบขัน ไม่ว่าจะนำเสนอในประเด็นใดก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเข้าใจเลยนะคะว่า ประเด็นหลักของการทำธุรกิจเนี่ยก็คือกรอบของการทำธุรกิจเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือการตลาด เพราะฉะนั้นโฆษณาที่คุณสร้างเนี่ยควรที่จะอยู่ภายใต้กรอบของการตลาดนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการการมุ่งหวังในเรื่องของยอดขาย การโน้มน้าวใจนะคะ การสร้าง ความจงรักภักดีนะคะ การสร้างภาพพจน์ภาพลักษณ์ที่ดีของกิจการ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทางการตลาดด้วย และโฆษณาที่คุณสร้างเนี่ยจะต้องสามารถสร้างความประทับใจนะคะ มีภาพเด่นอันประทับใจ แล้วก็มีคำเด่นที่ประทับใจผู้บริโภค เพื่อจะทำให้ผู้บริโภคจดจำในตราสินค้าได้นะคะ และจะอยู่ในหัวใจของผู้บริโภคตลอดไปนะคะ และก็จะเป็นงานโฆษณาที่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนนี้เนื้อหาหลักๆนะคะ ในส่วนของการโฆษณานะคะ ทั้งสี่เรื่องด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของเอ่อความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานโฆษณานะคะ ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสื่อโฆษณานะคะ แล้วก็หัวข้อในเรื่องของการประเมินและเลือกสื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือการสร้างสรรค์งานโฆษณานะคะ ก็ได้จบลงแล้วอย่างสมบูรณ์นะคะ เนื้อหาในส่วนของการโฆษณานะคะ ทั้งสี่เรื่องก็จบลงแล้วนะคะ นักศึกษาและผู้ที่สนใจนะคะ ก็จะสามารถติดตามเนื้อหาในส่วนของการประชาสัมพันธ์ได้นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับเนื้อหาในส่วนของการโฆษณาก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ